ชาวจังหวัดนครราชสีมา รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงและจากกรุงเทพมหานคร สำหรับธรรมะที่จะนำมาแสดงในวันนี้นั้น ว่าในเรื่องอานิสงส์การสร้างกุฏิ ต้อนรับพระพระอาคันตุกะ วิ ทำให้ชีวิตมีความหมายมากกว่า ร่มเงาของครูบาอาจารย์ ร่มเย็นยิ่งกว่าร่มเงาของญาติ เพราะได้รับวิชาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลา แต่เมื่อมาอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระมหาสุตที่ปกเกล้า ยิ่งเย็นไปกว่านั้นอีก หากปรารถนาความสุขกาย สุขใจก็ต้องอยู่ใต้ร่มเงา พระธรรมคำสั่งสอนของ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริ ปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะติตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยะถามณิโชติ ระโสยะถา
โยวิวัช
ชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตร โยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ปัสสันนมนาตาสวิปุลาโหติทักขินาเยทัตถอนุโมทันติไวยาวะจังกโรติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภะคิโนตัสมะทะเท อปติวะนะจิตโตยัสสะทินังมหัพพลังปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิทาโหติปานินัน เต อัคคโตเวปัสสันนานังอัคคังธัมมัง วิชานตังอัคเคพุทเท ปัสสันนานังทักขินาย อนุตตเรอัคเคธัมเม ปัสสันนานังวิราคูปัสเมสุเข อัคเคสังเค ปัสสันนานังปุญญาเกเต อนุตตเรอัคเค อาคังอัคคังธัมมังปุญญาปวัตตติอาคาสทะยโสกีติสสุขังพลังอาคาสะ สมาหิโตเทวภูโต มนุสโส อาอัคคะปะโตปะโมทติ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาธุขโรกพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสโตชยสิทธิ ลาภังโสขีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสัตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ขอเชิญโยมชาติ
ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อริโกโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปริหารามิ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร ต่อกันและกันเลย อัปยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อธิกาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจาก ทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิตังเมมาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตา โหตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดา ของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดา ของข้าพเจ้า มีความสุข ที่ทางเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ชาตโย ขอส่วนบุญนี้ สำเร็จแก่ญาติ ทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า มีความสุข อิทังเม คุรุปัจจยา จริยานัง โหโต สุขิตา โหโต คุรุปัจจยา จริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ ของข้าพเจ้า ขอให้ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ ของข้าพเจ้า มีความสุข อิทังสัพพะ เทวตานัง โหโต สุขิตาโหโต สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลาย มีความสุข อิทังสัพพะเปตานัง โหโต สุขิตาโหโต สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ สำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลาย มีความสุข อิทังสัพพะ เวรีนัง โหโต สุขิตา โหโต สัพเพ เวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลาย มีความสุข อิทังสัพพสัตตานัง โหโต สุขิตาโหโต สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข ทั่วหน้ากัน ด้วยเถิด ใจกว้างเอาทางไหนเด้อ ทางใจกว้างก็อย่าพามาแจก ยังใจกว้างเอาพามาแจก ในเรื่องตอนนี้
กเมตปราจิกปันรา